สวัสดีชาวออฟโรดทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปที่อ่าเขาสวรรค์นะครับ เขาเรียกกันว่าเขาสวรรค์ อยู่ที่ อ่ากองร้อยทหารพรานนะครับ ติด กับชายแดนไทยพม่านะครับ อ่าบางบางท่านก็เรียกว่าโป่งแห้งนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเขาสวรรค์ ก็เส้นทางจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ไปติดตามเลยครับผม ก็วันนี้อากาศรู้สึกครึ้มๆนะครับ ออกจะครึ้มๆหน่อย ลุ้นว่าฝนจะตกหรือเปล่า ถ้าฝนตกนี่ก็ ลำบากเลยครับ ไม่ไม่ใช่แค่ลำบากขาขึ้นนะครับ ลำบากขาลงอีก ที่นี่ผมเคยมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ ทางที่นี่ ไม่ได้ยากนะครับ แต่ จะชันมาก แบบทางขึ้นเขาเรื่อยๆครับ ทางชันขึ้นเขา ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทางขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็จะมีอ่า เจ้าหน้าที่เฝ้าเฝ้าทางขึ้นตรงนู้นนะครับ เราต้องไปรายงานกับเจ้าหน้าที่ตรงนู้นก่อนนะครับ ก็วันนี้มี เพื่อนร่วมทริปอยู่ สามคันนะครับ มี อ่าทางของไอรอนแมนคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี รถผมครับ แล้วก็มิตซูเจ้าเดิมนะครับ มิตซูเจ้าเดิม แต่ไปอัปเกรดมาใหม่ครับ อัพช่วงล่าง เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนกันชนใหม่นะครับ เพราะว่า กันชนเดิมมันปิดปิดหน้าหมดครับ ปิดหน้าหมดแล้วทีนี้ อ่า อากาศอากาศมันไม่เข้านะครับ มันก็เลยทำให้ เครื่องมันร้อนน้ำมันดันนะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นกันชนใหม่ครับ เป็นกันชนเล็กกว่าเดิม
ขอใส่โลแป๊บนึงนะ
เอาเลยเหรอครับ
ไม่พี่ช่วยเกียร์มันร้อนเพราะว่าหนูไปถ่ายน้ำมันเครื่องข้างนอกมาแล้วแบบเหมือนน้ำมันมันไม่ถูกเบอร์กันอะมันเลยร้อน
อ๋อ ก็ยังไงก็แจ้งนะครับ ไม่ต้องฝืนนะครับ
พี่หนึ่งใส่สี่ยังครับ
อะไรนะครับ
เกียร์ four เกียร์ four เกียร์ four
มันเป็นยังไง ข้างหลัง
อาการปกติพี่อาการปกติ
มุมมุมมองข้างหลังเหมือนเหมือนใส่ขับสองขึ้นเหรอ
อ้าวใส่ four แล้วเหรอ ที่นี่ขับสองขึ้นได้นะพี่ แต่ต้องเค้นหน่อยอะเค้นแบบเค้นเค้นมากอะครั้งก่อนผมใส่ขับสองขึ้นอะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์กับสอง
ก็ที่นี่ครับสองข้างทางก็มีแต่หน้าผานะครับ ข้างหนึ่งเป็น เป็นผาอีกข้างหนึ่งเป็นเหว ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือหน้าแล้งเงี้ยครับหน้าร้อนเงี้ยครับ ทาง ทางไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าหน้าฝนนี่ เสี่ยงครับอันตรายหน้าฝน เพราะว่า มันมีมันมีแต่เหวอะครับ มันขึ้นเขาอย่างเดียวแล้วก็ข้างทางก็จะเป็นเหว แล้วก็เสี่ยงกับดินสไลด์ด้วยครับหน้าฝน ผมไม่แน่ใจว่า เจ้าหน้าที่เขาจะอนุญาตให้ขึ้นหรือเปล่านะครับ หน้าฝนนะครับ แต่ถ้าทางแห้งๆก็สบายๆครับ ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ จะยากตรงทางมันค่อนข้างชันครับ นี้อากาศดีมากเลยนะครับ
อากาศเย็นมาก
ประมาณ ดูจากอ่ามิเตอร์อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาครับ อากาศกำลังดีแล้ว อันนี้หน้าร้อนนะครับ <laughs> ผมตอนผมมานี่ก็เดือนเมษาพอดีครับ หน้าร้อนพอดีเลย แต่ข้างบนนี่ ยี่สิบสาม องศา
ว้ายทำไมสวยจังเลย เดี๋ยวตกเขาเลยนะ
ก็ตอนนี้ผมก็ถึง กองร้อยทหารพรานที่หนึ่งศูนย์สามแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นฐานสองนะครับ จะมีที่หนึ่งคือฐานสามเราต้องขับรถไปประมาณอีก สี่ถึงห้ากิโลครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูวิว ข้างหน้าผมนะครับ วิวแบบ วิวว้าวมาก โอ้โห คุ้มครับ ทางไม่ยาก ขึ้นมาง่ายครับ แต่วิวสวยมาก ดูวิวครับ สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์ ต้องต้องรีบมานะครับ เพราะว่าลานกางเต็นท์ที่นี่มีจำนวนจำกัดนะครับ มันมีแค่นี้เองครับลานกางเต็นท์ แล้วก็รถก็จอดได้แค่ได้แค่นี้ครับ นี่ครับที่จอดรถ ก็หลังจาก เซตแคมป์เสร็จครับ วันนี้นอน บนเต็นท์หลังคากันทุกคันเลยครับวันนี้ อากาศหนาวมากครับวันนี้ <laughs> มาถูกวันจริงๆ อากาศเย็นครับจนต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย
จองครับจองจองหมูกระทะ
ห้าม
จองชิ้นใครชิ้นมัน
ห้ามแย่งกันเด็ดขาดใช่ไหมพี่
ห้ามละสายตานะ
นี่มันเป็น
ห้ามหันไปไหนอะ ห้ามข้ามแดน
มันเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะเนี่ย สำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับ แนะนำให้มาตั้งแต่เช้านะครับ เพราะว่า ลานกางเต็นท์มันมีพื้นที่จำกัดนะครับ ตอนนี้ก็ เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าจะมาเย็นๆก็เอาเปมา
ถ้าจะมาเย็นๆก็ เอาเปลมานะครับ
มัดต้นไม้นอน
มัดต้นไม้นอน แนะนำให้มาเช้าๆครับ อันนี้พวกผมมาเป็นกลุ่มแรกเลย เลือกได้ครับ เลือกที่วิวสวยๆได้ ท่านผู้ชมครับ ผมมีของเล่นใหม่ <laughs> ผมเห็นแล้วแบบ เยี่ยโคตรเท่ ดูนี่ครับ น้ำน้ำ ที่สำคัญ
อ่าเหยียบเหยียบ
ใช้พลังลม นี่นะครับ
pressure ครับ pressure
ถังน้ำนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำ ปั๊มครับ ปั๊ม อันนี้ไม่ต้องใช้ไฟเลยนะครับ เอ๊ะ โอ้โคตรเท่ ใช้อาบน้ำ อาบนงอาบน้ำได้สบายเลยอะ
ล้างเท้าก่อนเข้าเต็นท์ได้ ล้างมือได้ ล้างหน้าตอนเช้าแปรงฟันได้
โคตรดี เออ สุดยอดครับ
สนใจติดต่อน้องบาสได้นะครับ
<laughs> ติดต่อผมมาได้ครับ
อ่า สนใจสินค้าติดต่อน้องบาสได้นะครับ
ของมันต้องมีครับ ของเล่นเยอะใช่ไหม <laughs> อันนี้อะไรพี่ถังขยะ
ถังขยะ
โอ้โห ถังขยะยังมี
ถังขยะพับได้ปะ
โคตรพร้อมรถคันนี้
พับได้ถังขยะพับได้ พับได้
พร้อมครับรถคันนี้ครับ
พร้อมขายของครับ
พร้อม
จริงๆดูดูผิวเผินนึกว่ารถตลาดนัดนะ มีทุกอย่าง
สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้หนีมาอยู่ในรถก่อนนะครับ หนาวมากข้างนอก ครับสำหรับใครที่ จะมาที่นี่นะครับ อ่า ที่นี่จะมีห้องน้ำไว้ให้บริการอยู่นะครับ ห้องน้ำ แต่ใช้ได้เฉพาะ ปลดทุกข์เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถ อาบน้ำได้นะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงครับ หมอกยังหนาเต็มหมดเลยครับ หนาวไหม เมื่อคืนหนาวไหม ไม่หนาวเลยไง โอ้โห สุดยอด เล่นตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เล่นมือตัวอะไรเนี่ย ไม่ร้องเลยอะเมื่อคืนอะ โอ้โห เก่งจริงๆเลย
เป็น
อืม โอ้ มีเสียงด้วยว่ะ โอ้ มันมีเสียงด้วยเฮ้ย ก็ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะครับ ยังออกไปไหนไม่ได้เลยหมอก หมอกลงหนามากครับ ฝนก็ปล่อยๆ ไม่กล้าลงครับ ตอนนี้ยังไม่กล้าลงกันครับ ดู ดู ดูข้างนอกครับ หลังจากที่รอฝน ตกสักพักนะครับ มันไม่หยุดสักทีครับ มันมีวิธีเดียวครับ เก็บเลยครับ เดี๋ยวไม่มีเวลาไป อีกที่หนึ่งครับ เอาเก็บแบบตากฝนเนี่ยนะครับ ชีวิต ชีวิตสายออฟโรด
ท่ามกลางสายฝน
ตอนนี้ สถานการณ์ย่ำแย่มากครับ <laughs> ก็ หลังจากที่เก็บของเสร็จนะครับ ก็จะไปขึ้น อ่า เขาสวรรค์ต่อนะครับ อันนี้คือ ที่ฐานสองนะครับ แต่มันจะมีที่ฐานสามอีก ฐานสามเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้นะครับ เพราะว่า ฐานสามเขาปิด ไปเป็นปีนะครับ เขาเพิ่งเปิดนะครับ เพิ่งเขาเพิ่งเคลียร์ทางได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปฐานสามกันต่อนะครับ นี่บรรยากาศ
เปียกครับบอกเลย นานๆทีพี่
นานๆทีได้เปียกใช่ไหม
นานๆทีจะเปียกโอ้โหบอก สะใจไปเลยครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ เที่ยงพอดีครับ <laughs> หมอกยังเต็มอยู่ครับ ฝนยังตก ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยครับ ถ้าไม่ไปตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ไปได้แล้วครับ
ทั้งวันเลยนะ
ทั้งวันครับ ทั้งวันแน่ๆตัวนี้ พี่หนึ่งถอยหลบรถเหรอครับ
ไม่ไม่เออใช่ใช่แต่ว่ามาได้เลยมั้งใช่ไหมพี่พี่ปาน
มาเลยจ้ามาเลย
ยังยัง
ระวังระวังลูกมันด้วยนะพี่
ไปตัวน้อยไอ้ ไอ้ ไม่หลบว่ะ
ตัดหน้ายืนตัดหน้าขวางทางบ้านได้ไหม
มัด
ค่อยๆเคลื่อนเอาค่อยๆเคลื่อนเอา
มันมีเซ็นเซอร์อยู่ เปิด ก็หินที่ ขวางทางเมื่อกี้นะครับ คือสาเหตุที่ เขาปิด อ่า ที่นี่มาเป็นปีนะครับ อ่า ที่ฐานสามครับ เพิ่งจะมีกลุ่มออฟโรด เอา หินออกช่วงเดือนที่แล้วครับ เดือนมีนาที่แล้วครับ อ่า ตอนนี้ก็เลยขึ้นมากันได้แล้วครับ
ระวังหลุมซ้ายมือระหว่างโค้งเด้อ
ซ้ายมือ
ทำไมจอดคาเนินนะครับ
มันเป็นหักศอกครับโค้งหักศอกพี่ปานกำลังกลับตัวอยู่
พ่อ อีกทีอีกที หักศอกขวาครับ เอาดันเลยดันเลยเหยียบส่งเลยส่งเลย ส่งเลยส่งเลย ส่งเลยไม่ต้องถอย
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ ไหน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เขาสวรรค์ อ่า ฐานที่สามนะครับ
สวยมากเลยครับ
<laughs>
วิวสุดยอดเลย ในแพนแทนให้
ขาวโบ๊ะวิวขาวโบ๊ะ ถ้าไม่มีหมอกครับเขาว่า สวยกว่า ข้างล่างครับ สวยกว่าฐานฐานสองนะครับ ดูครับ แต่อันนี้หมอกมันเยอะมาก โอ้ย ไปพี่เห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้ว
มาถึงแล้วมาถึง
มาถึงแล้ว มาถึงแล้วเรายังไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> สงสัยต้องกลับแล้ว ก็ มีประมาณนี้ครับวิวครับ มาถึงแล้วก็จะ มาถึงฐานสองแล้วก็ยังไงก็ ต้องขึ้นมาฐานฐานสามครับ ถึงจะไม่มีวิวก็ตาม ก็ สำหรับใครที่ ชื่นชอบวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปพวกผมจะลงไปเขากระโจมกันนะครับ